ตำบลดอนใหญ่ครั้งที่1นะครับวันนี้
ประกวดควายงามครับ
นะครับถือว่าเป็นปีแรกในอำเภอของเฮานะจัดหลายปีแล้วพี่น้องเนาะ
ดอนใหญ่ โอ้ควายคือไงเนี่ย ควายไงครับควายไง
วันนี้เดินทางมาถึงสำหรับเจ้าสายฟ้า จากครอบครัวชูทวีสำหรับเสี้ยนหนิงอุบลราชธานีของเฮาเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับสุดยอดแฟนแชมป์ถ้วยพระราชทานหลายรางวัลหลายสนามเจ้าปีใหม่จากสิริรักษ์ฟาร์มควายงามอำเภอตระการพืชผลตามมาติดๆครับเจ้ายอดสยามแชมป์ควายยักษ์ งานอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับบริหารงานโดยป๋าเต็กคอกควายงามเมืองตระการครับ ตามมาด้วยติดๆผู้สาวสวยๆจูงอยู่กับพี่น้องนะครับจากกำไลดาวฟาร์มพ่อพันธุ์ตัวบินเด็ก9อุบลนะครับสุดยอดแกนแชมป์เหมือนกันครับตัวนี้งานโพไซ
ควายแค่นะครับ
นะครับปี 67 นะครับปีที่แล้วตามด้วยนะครับ
ควายแค่
เจ้าโชคอนันต์นะครับเนาะไอ้ไส้เจ้าของพื้นที่เจ้าภาพครับวันนี้จุงเองเลยนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งเจ้าภาพครับช้างอุบลนะครับ จากขอบกล้วยภาษีบันดอนใหญ่นะครับมือดี
ช้างอุบลครับ
มาไกลอีกหนึ่งหนุ่มครับวันนี้มาไกลอีกหนึ่งหนุ่มจากอำเภอเขมราฐ นะครับ วันนี้จูงโดยหนุ่มรูปหล่อเจ้าเก้ามงคลคูณทรัพย์ฟาร์มอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับตามมาติดๆนะครับวันนี้สำหรับนะครับนินเพชรนะครับหนุ่มไอไฟแรงตอนนี้ยังไม่เปิดผสมเนาะหมู่บ้านเนาะยังไม่เปิด จะน้อยเปิดเดี๋ยวสิแจกราคานะครับวันนี้ ชัยชนะนนท์ฟาร์มนะวันนี้
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
ตามมาติดๆครับวันนี้บิ๊กสยามนะครับ โชคสุนันท์ฟาร์มบริหารงานโดยเซียนนิดนะครับมือดีมาหอดจอดถึงแล้ว นะครับเจ้าภาพอีกหนึ่งตัวครับ ยอดรวยเจ้ายอดรวยต่อต่ำเรือไทยฟาร์มนะครับวันนี้ลูกชายของพ่อทองใบควายงามอำเภอศรีเมืองใหม่แล้วกำลังแต่งตัวอยู่ในเต็นท์อีกหนึ่งตัวครับ หล่อที่สุดนะครับคือเจ้าของครับ จะสร้างฝันครับจากอนันต์เทพา
ลูกกระชากอุดร
มาหอดแล้วครับ กินข้าวกินน้ำนึกรถครับเดินทางมาวันที่8ครับวันนี้เป็นน้องแท้ๆของเจ้าบิ๊กเมืองไทยเจ้าของแกนแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับจากควายงามขำใหญ่คนนี้เป็นน้องชายแท้ๆแม่เดียวกันแต่คนละพ่อนะครับอันนี้นะครับเจ้าฟ้าเมืองไทยเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ องค์มงคลนะครับมั่วหงขาพี่น้องครับ มาหอดจอดถึงนะครับมาแล้วครับตอนนี้สำหรับนะครับ เจ้าของสถิติ6สนาม6แชมป์ ลูกชายเจ้าสร้างฝันสำหรับนะครับจากยุพาปาบควายงามนะครับเมืองพิบูลเจ้าสายฝน นะครับแชมป์บัตรบาทเมื่อวานครับตัวนี้รุ่นส่วนสูงเป็น140เพชร สุดยอดครับ วันนี้นิลเพชรก็มาถึงแล้วนะครับ เก้ามงคลนะครับ โชคอนันต์ทองไพร แล้วก็ควายแคระ ควายแคระเผือกอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เอามาสองตัวบ่อ้าย ไปซื้อยังก่อนเนี่ย ผมลืมชื่อไหม หมูขาวครับ หมูขาวอีกตัวหนึ่งได้ บ่ได้ตั้งชื่อบ่ โอ้ย เอามาขายครับ ชื่อ แล้วก็มีแม่พันธุ์ สุดยอดแม่พันธุ์ส่งลูกของเรามาด้วยนะครับ วันนี้จากคอกควายงามนะครับ พ่อวางของเรา แม่แจ๋วแหววตัวนี้นะครับ เป็นอดีตแม่พันธุ์ที่มีชื่อเสียงอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้มาพร้อมลูกชาย ลูกชายของใครนี่ไอ้